สวัสดีครับ วันนี้ ทางร้านได้มาส่งรถเข็นนะครับโซลาร์เซลล์นะครับผมสเปคนะครับ หนึ่งแผงนะครับรถเข็นโซลาร์เซลล์หนึ่งแผงนะครับหอยโข่งนะครับแผงตัวนี้เป็นแผง mono สองด้านนะครับผม แผง mono สองด้านนะครับตัว550วัตต์นะครับแผงนะครับใช้กับตัวปั๊มหอยโข่งนะครับ370วัตต์นะครับผมปั๊มตัวนี้ก่อนคลิปก่อนหน้านี้เราก็ให้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปดูสเปคปั๊มนะครับสเปคปั๊มก็ตามนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับผม พร้อมใช้งานเลยครับชุดนี้เราแถมสายให้ 15 เมตรนะครับแล้วก็ตัวท่อดูดนะครับ2นิ้วนะครับแล้วก็พร้อมหัวกะโหลกนะครับที่จุ่มในน้ำนะครับ6 เมตรนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับผมพร้อมใช้งานเลยครับตัวนี้เรามาส่งลูกค้าอยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เราจะเข้าท่อให้นะครับแบบนี้นะครับเดินสายเข้าท่อเข้าตู้เบรกเกอร์นะครับตัวนี้นะครับ จะเป็นเบรกเกอร์ DC นะครับ เบรกเกอร์ DC 16 แอมป์นะครับตัวนี้ครับเบรกเกอร์ของ ชุดปั๊มนะครับ ในปั๊มนะครับเราก็จะมีตัว คือ ตัวต่อนะครับต่อปั๊มนะครับเป็นแบบนี้นะครับต่อฝั่งดูดนะครับเราจะมีให้ ขันเข้าขันออกนะครับตอนกรอกน้ำจะง่ายนะครับสะดวกแล้วก็เก็บ เคลื่อนย้ายง่ายนะครับตัวนี้ ดูด2นิ้วนะครับออก2นิ้วนะครับทีนี้เรามาดูการทำงานของปั๊มเลยนะครับ มาดูการทำงานของปั๊มนะครับ การทำงานก็ไม่ยากนะครับก็แค่ วิธีเปิดก็ไม่ยากนะครับเราก็ แค่เปิดดูนะครับเปิดตรงนี้นะครับ ยกเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ แล้วก็ รอดูนะครับตอนนี้น้ำมาแล้วครับน้ำออกแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำออกเต็มท่อนะครับตัวนี้ก็วันนี้ก็ประมาณ เวลาที่เราเปิดก็อยู่ประมาณ บ่าย 3:30นะครับตอนนี้ แต่วันนี้ก็รู้สึกว่ามีเมฆมีอะไรอย่าครึ้มๆแล้วก็เราเปิดอยู่ในร่มนิดนึงนะครับคือ พื้นที่รองเราน้อยนะครับตรงนี้ น้ำก็ออกเต็มท่อนะครับตัวนี้น้ำออก2นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ชุดนี้นะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับผม สายไฟยาวให้15 เมตรนะครับแล้วก็ยกเราสามารถยกตัวแท่งนี้ไปตั้งได้นะครับย้ายได้นะครับ ชุดนี้นะครับอยู่ที่ 15,500 บาทนะครับผม ชุดนี้พร้อมใช้งานเลยครับผม ถ้าใครสนใจก็ มันจะมีเบอร์โทรนะครับหรือว่า โทรมาเลยหรือว่า add ไลน์มาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ เราพร้อมให้คำปรึกษานะครับชุดนี้ เราจะมาติดตั้งให้ดูนะครับลองน้ำออกนะครับคือเอาจนใช้งานได้ครับเราถึงจะกลับนะครับ ตัวนี้นะครับ สะดวกครับ นี่สะดวกครับวันนี้อาจารย์แกก็ซื้อไว้น่าจะแกบอกว่าน่าจะสูบน้ำมาจากคลองฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นมีคลองน้ำคลองชลประทานอาจารย์แกก็ โอ้อาจารย์แกทำโคกหนองนาแบบมีกล้วยมีอะไรเยอะแยะนะครับ ชุดนี้เหมาะเลยครับอนาคตก็ ติด submerse หรือว่าใส่ดูดน้ำมาลดได้นะครับชุดนี้ สะดวกครับขนย้ายสะดวกครับตัวนี้ ต่อสายได้เลย ไปไหนมาไหนง่ายครับชุดนี้ ครบชุดเลยครับชุดนี้ อาจารย์แกก็ดีใจแกก็ อธิบายนะครับว่า ชุดนี้แกจะเอาไปใช้กับอะไรบ้าง ตัวนี้นะครับปั๊ม370 วัตต์นะครับ ประมาณครึ่งแรงนะครับ แต่ว่าน้ำออกแรงนะครับ ตัวนี้ โซลาร์เซลล์แต่ว่าตอนนี้เวลาก็ มันอยู่ในร่มด้วยเนาะมันก็ตอนเย็นด้วยรอ นะครับ ชุดนี้นะครับ ราคานะครับ 1,500โอ้1,000 บาทขอโทษครับ15,500 บาทนะครับ ตัวนี้พร้อมส่งนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เลยครับ แค่ลูกค้า ใช้งานได้เลยครับ พร้อมใช้งานเลยครับชุดนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ผมเผื่อมี วิดีโอใหม่ๆนะครับ จะได้เจอก่อนนะครับ ผมตัวนี้เป็นชุดรถเข็นนะครับ ครับผมขอบคุณครับ เจอกันโอกาสหน้านะครับ ผม ครับสวัสดีครับ